พี่น้องที่รักคะ วันนี้พวกเราคงได้ทราบข่าวที่เศร้าที่สุด และน่าตกใจที่สุดของสังคมไทย ที่มีผู้ก่อเหตุกราดยิงศูนย์เด็กเล็กที่จังหวัดหนองบัวลำพู จนทำให้เด็กและผู้ใหญ่ต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ดิฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บทุกท่าน โดยเฉพาะครอบครัวและญาติพี่น้องของเด็กๆผู้บริสุทธิ์ เหตุกราดยิงที่หนองบัวลำพูครั้งนี้ ก่อให้เกิดความเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่ง ให้กับพวกเราคนไทยอย่างสุดที่จะบรรยาย ดิฉันซึ่งเป็นทั้งผู้หญิง เป็นทั้งแม่ แม้จะรู้สึกสะเทือนใจไม่น้อยกว่าพี่น้องคนไทยทุกคน แต่ก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเราช่วยกันตั้งสติให้มั่น และช่วยกันปลอบขวัญครอบครัวของผู้สูญเสีย และช่วยกันปลอบขวัญครอบครัวและคนรอบข้างของพวกเราทุกคน เวลาของการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ ไม่ควรจะเป็นเวลาที่เราคนไทยจะออกมากล่าวโทษคนนั้นคนนี้ แต่ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนไทยทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ จะได้ร่วมกันหยิบยกเอาเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจครั้งนี้ มาเป็นบทเรียนที่มีค่ายิ่ง และช่วยกันหาทางป้องกันมิให้เกิดขึ้นอีกอย่างเด็ดขาด เหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่า เมื่อถึงเวลาที่สำคัญ พวกเราคนไทยทุกคนก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างกัน ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมกันนำพาให้คนไทยและประเทศไทยให้ก้าวผ่านความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างเข้มแข็ง ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ